แม่ได้ยินข่าวว่าอันกระเจ้าต้มเสือบ่เขาว่ากระเจ้าต้มเสือบ่
เออเพิ่นต้มอยู่เด้อล่ะ
ฮะ
ต้มอยู่
ต้มอยู่ไสจ้ะ
พูนพูนย่างไปพูนเด้อพูน หมองคนนางอ้อมซาบลาบหลายๆพูน
โอ้พุ่นบ่
หม้อบักใหญ่หนึ่ง
ฮะ
หม้อบักใหญ่หนึ่ง
พาดคือสิโตใหญ่คักเนาะ
เออ เต็มหม้อไปละ
พาดโถโถอันให้หนูถามเลยจ้าอันหม้อต้มเสือเพิ่นอยู่ทางใดจ้าเพิ่นบอกว่าซีมาทางนี้ไหม
นี่นี่ครับนี่
อยู่ใส่ก็จานหม้อต้มเสือหัน
นี่ดิ
ใส่
นี่ดิ
อันนี้บ่จ้า เอ้าคือบ่มีเสือสันจ้าเสือหยังอันนี้
เสือโคร่งครับต้มเรียบร้อยแล้ว
ฮะ เสือโคร่งบ่
ครับเออต้มแล้วไอ้
โอ้
เป็นสมุนไพร
อืมเอาสมุนไพรมาติ
ครับ
โอ้
บัดแท้ๆแล้วแม่นอันสมุนไพรเนาะบ่แม่นต้มเสืออีหลีข้อยละเข้าใจผิดพี่น้อง